แก๊งรวมพล
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้อยู่กับแก้เบะอีกแล้วนะรวมพลนะไม่รู้ว่าเข้ามาจากไหนนะ
ปะชวนปะปล้นเลย
ตามมาผมขับให้มานี่อู้
ไปโอ้ไปปล้นธนาคารครับ
แก้วเบะมาแล้วครับตอนนี้แก้วเบะเขาห่าวครับ
โอ้แต่ละคน
เขาบอกไปปล้นเปล่ามาถึง
ไปครับ
แต่ละคนนี่แต่งตัวไม่เหมือนพวกเราแล้วคุณอยู่เขาแต่งตัวเป็นแบบว่าไอ้ผอมเราสองคนไอ้อ้วนเอาขึ้นดีๆครับขึ้นดีๆครับอย่าครับ
ใช่ครับ ไอ้ เอา อะไรแก๊งอาเบะนี่อะไรลงมาแล้วดิเอ้าขึ้นรถได้เหรอขี่ได้เหรอ
โอ้ขึ้นรถมาแล้วอู้มันถึงแบบ3ไหมนี่ครับมันจะปล้นเนี่ยไหนดูมัน
ไม่ถึงครับว่า
อ๋อมันถึงไอ้นี่ถึงแต่ไอ้ ID 71ไม่ถึงแน่นอน
ผมว่าต้องสูบยาเตรียมเลือดไว้ก่อน
อู้น้ำระเบิดน้ำแตกครับ
น้ำแดงโอ้
อู้ชนเขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ยเขาเรียกว่าแทงน้ำ
แทงน้ำมือผมนั่งตรงนี้เลยเดี๋ยวผมยืนนั่งตรงนี้นี่
อู้นี่ ว่า อู้ไปเลยครับนี่ครับเจอแทงน้ำชนให้หมดทุกแทงครับนี่ครับเป็นไงครับนี่ครับ
ไปครับ แกรวมพลตอนนี้ใช้คนนี้แกกระเบียกำลังรวมพลสิ
ชนครับ มีกาลิน่าป่ะอู้
โอ้โห
ไม่นะไม่มีนะเราคุยกัน
โอ้ยผมตกแล้วผมอ่ะ
ในเทส3นะรู้อย่าง
ว่าเขาอะไรเดี๋ยวเขาว่าอะไร
เขาอะไรไม่ถึงเลเวล2ปล้นไม่ได้บอกมันในเลเวล2ปล้นไม่ได้นะต้องเลเวล3เราปล้นกัน3คนก็ได้ครับใช่ไหมคุณยุ
ใช่ครับคนละสามคนตายหนึ่งตำรวจจับที่หายต้องหนีออกจากเมืองไม่ได้ครับตำรวจเติมดาว
กับ2คนนี้เราต้องพิมพ์ก่อนนะเพราะเขาเป็นคนที่เพิ่งมาเข้าแก๊งนะเราเวล3แล้วเขาบอกได้เลยนะถ้าใครเวล3ก็ไปจัดไป
ต้องหนีไปทางไหนคุณเด็กหนีไปทางไหนถึงก่อนตีนอกเมืองไม่ได้
ต้อง ผมบอกเลยอู้รถ
โอ้ยเฮ้ยยิงครับยิง
อู้เชี่ยใครครับคุณโยฆ่ามันครับ
ยิงครับยิงครับ
ฆ่ามันครับมันเพิ่งปล้นพวกนี้ส่งมันเข้าคุกปล้นเหรอปล้นเหรอมึงปล้นเหรอฮะคิดผิดแล้วมาปล้นแถวนี้คิดผิดแล้ว
คิดผิดแล้วครับโอ้ส่งเข้าคุกครับไปดิ
ปล้นต่อครับคุณยุปล้นต่อ
ต่อเร็วครับเร็วรีบไปครับ
กระทืบครับกระทืบอู้กระทืบมาครับรีบปล้นครับคุณยุเร็วครับเข้าไปครับเข้าไปครับ
รีบไปครับรีบ พวกนี้มันแก๊งปล้นธนาคารป่ะดิไอ้พวกเมื่อกี้
ใช่ครับล็อบแบงค์ป่ะคุณยุรีบปล้นรีบไปครับเร็วครับเดี๋ยวมีแก๊งอื่นมาต่อ
อะไรผมไม่เห็นอะไรขึ้นเลยโอ้คุณแม่
คุณยุพิมพ์ครับคุณยุเร็วครับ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 
อุ้ย6 ดาวครับทำไมติดเยอะอย่างนี้
เร็วเร็วพิมพ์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 เร็วพิมพ์เร็วเร็วพิมพ์เร็ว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 ออกมาเร็ว
ตำรวจมาแล้วชิบหายครับตำรวจมาแล้วตำรวจ
ไหนครับเอาชิบหายโอ้คุณยุโอ้คุณยุ ตีนแตกก่อนเลยแล้วคุณยุโอ้
สู้ครับสู้ครับสู้ตำรวจครับสู้ครับ
คุณยุคุณยุสู้เอ้ยคุณยุมีคนมารับเราแล้วคุณยุ
โอ้ตายโอ้ติดคุก
โอ้เดี๋ยว ไปแล้วโอ้โหลูกน้องมารับครับตอนนี้เอาชิบหายไม่ขับรถไม่เป็นไอ้เหี้ย
ชิบหายครับติดคุกครับ
โอ้สู้ครับผมสู้ผมสู้
แค่ไม่
โอ้คุณยุคุณยุตายอ่ะ
ติดเต็มคุกเลยครับโอ้เจอตาย ชิบหายแกเต็มคุกครับ
คนติดคุกเยอะชิบหายไหนครับนี่ครับไอ้พวกนี้ครับที่เราฆ่ามันตายครับ
โอ้ทำไมติดนานขนาดนี้ครับ
600ปีครับนี่ครับไอ้แม็กเซอร์นี่ครับที่เราฆ่ามันมา มันมาติดคุกก่อนเรา
ผมว่า แกเมนี่ติดคุกตลอดนะ
ผมว่าจะเลิกปล้นแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมาเชือนกูปล้นจนได้กูว่าแล้วไง
พลาดไหนพลาดไหนก็ติดคุกนะผม
โอ้โหว่าหนักนะคุณโย
ว่ากี่พลาดแล้วติดคุกคุณแม่ดิกี่พลาด โอ้ยไอ้แก๊งกระเบเรามาดูครับแก๊งกระเบ
part แรกไม่เท่าไหร่ part สองติดคุกบ่อยมากครับคุณ โอ้โหไอ้ห่าเอ้ย
ตำรวจมาดักผมบอกแล้วตำรวจมาดัก
โอ้เยอะเราต้องดูลาดราวดีๆนะทีหลัง
ทำไมตำรวจเข้ามาดักอย่างนี้เร็วมากครับ
ผมว่าไอ้นั่นแหละมันปล้นช้าไงมันเลยทำให้เราเว้ยไม่ครับผมว่าตำรวจมาเพราะว่าไอ้แก๊งก่อนหน้านี้มันปล้นครับแล้วแบบเราฆ่ามันไปปุ๊บเราเข้าไปปล้นออกมาพอดีครับเราเลยซวยครับคือถ้าธนาคารโดนปล้นตำรวจมันจะรู้ไงครับที่จริงมันจะมา
อ๋อ ไม่แย่เลยนะ
UFO 2ไงล่ะยิงกูแต่ติดคุกเองควายควายเขาบอกอู้กูยุ
รู้ อะไร
อู้อะไรมันก็ต้องโดนยิงเดี๋ยว
อะไรตำรวจเข้ามาดักสมองเขาอะไรไปหมดแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนออกคุกแล้วกันตอนนี้เดี๋ยว
มันยาวนานนะ
<laughs> ขอข้ามตอนนี้ไปแล้วกันเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ตอนออกคุกนะครับไปครับ
ทำไมแม็กติดกี่วิดิผมว่าผมติดยาวนานแล้วผมไปต่อยคนในคุก
ตัดคลิปก่อนนะ อีก500 วิไงรอเดี๋ยวรอ500วิก่อนนะเดี๋ยวจะได้หลุด
ผม 700วินะผมว่าผมไปตีคนในคุก700วิ
งั้นก็ตัดคลิปเดี๋ยวมันน่าเบื่อครับตอนนี้ผมต้องรออย่างเดียวไปตัดคลิปไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้ตัดมาตอนใหม่เอาแล้วตอนนี้ก็
ใช่ตอน
<laughs> ออกจากคุกมาแล้วอู้นี่ครับ
อู้ใครหนึ่งดาวนี่ครับใครติดหนึ่งดาว
นะครับ ไม่รู้ใครติดดาวนะคุณยุขึ้นรถก่อนครับเร็วครับเร็ว
อ้าวใครติดหนึ่งดาวครับ
ไม่รู้นะเราต้องรีบไปเอาปืนครับตอนนี้
อยู่ใต้ดินครับ ผมว่ามันอยู่ใต้ดินนะคุณแม็ก
เอานี่ครับอู้นี่ครับอู้
เฮ้ยมันใช้โป๊ป่าครับอยู่ใต้ดินครับ
ไม่รู้นะผมว่ามันน่าจะบั๊กลงไปนะเอา
ผมว่าแก๊งกระเบียเริ่มเยอะอู้เยอะมากแก๊งกระเบีย
อู้ อู้บีบแต่ทำไมครับเนี่ย
ใครครับนี่ใครครับนี่
ไม่รู้นะ
ผมว่าเขารู้จักนะ
ผมว่าเขาน่าจะรู้หมดแล้วครับว่าพวกเราเล่นตัวนี้กันครับ
มีคนบอกครับ
เพราะว่ามันน่าจะรู้กันหมดแล้วว่าเราสมัครใหม่มาเล่นตัวเด็กครับ
ที่พายครับมันรู้หมดแล้ว
ผมว่าแล้วถ้าเกิดเราลงคลิปไปเราต้องเปลี่ยนตัวใหม่ครับอย่างนี้แหละมัน
โอ้แย่เลย
เลยมีไม่หลาย part ไงผมบอกแล้ว
ใช่ครับ เราต้องกลับไปแก๊งกับเบะเราเลย
ใช่นะเราต้องไปเอาปืนก่อนนะรู้ยัง
ผมว่าคนรู้ข่าวนี่เขาเริ่มสมัครใหม่มาเล่นเยอะ
ผมว่ารู้ว่าพวกเราเล่นอยู่แก๊งนี้ไหมสมัครมาเต็มเลย
ใช่ครับ
เอาบักครับบักครับอู้บักครับอู้มาได้เท่านี้ครับวิ่งครับจากนั้นวิ่งต่อครับคุณยู
เอาอะไรครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย จากนั้นก็วิ่ง อะไรโอ้รถแก๊งกับเบะที่มันน้อยมากเลยผมว่า
มันน้อยนิดนะมันเขาเรียกว่าแก๊งเบลล่านะคุณยูรู้ไหม
อะไรก็ไม่มี โอ้มาแล้วครับไอ้ข้างหลังมา
มาด้วยความแรงครับ
ไอ้นี่ประกาศครับผมจำได้ครับ
ไอ้นี่มันรู้ครับว่าเรา
แต่มันรู้แก๊ง
มันรู้แล้วว่าเป็นคุณยุนะครับว่าเป็นผมกับคุณยุ
แต่รู้เป็นคุณแม็กเหมือนกันจำชื่อได้ชื่อง่ายๆครับชื่ออยู่ในบอก
โอ้แย่เลยมัน UFO
ง่ายขนาดนั้น
UFO 1 กับ UFO 2
อะไรจะง่ายขนาดนั้น
ผมว่าแล้วเล่นโปรเจกต์อเบกนี่เขารู้หมดแล้วเอาครับเอายิงครับคุณยุยิงครับอู้มันสู้ครับมันสู้
รู้แล้ว ไอ้มันสู้ครับไอ้มันครับ
แล้วครับมันสู้ครับยุอู้คุณยุเปล่า
โอ้มันสู้ผมตีระเบิดสวนปลาเลยดิ
สู้มึงสู้กูเหรอฮะมึงสู้กูเหรอกล้าตีกูบ่ฮะ
คิดถูก ทีบครับทีบครับทีบ โอ้เดี๋ยวผมสูบยาครับสูบยาเพิ่มเลือด
คุณยุมาครับ มา เดี๋ยวครับรถแบบนี้ฉับไวคล่องแคล่วครับอู้ทีมงานอเบกครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย คุณแม็กลงครับแก้กระเบียเรามา
โอ้ไปประสานงานครับประสานงาน
แก้ลงพลครับลงพลครับลงพลครับลงพล
ลงบอลมานี่มานี่
ลงพล
ID 13 ใช่พี่แม็กไหมเขาบอก
ลงพล ลงพลครับลงพล
กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
โอ้ยิงครับโอ้มีคนยิงครับโอ้มาแล้วครับ
อู้อยู่ครับแย่ครับอู้แก๊งยากุซ่าบุกครับยูอู้
ชิบหายแล้วครับเราเตรียมครับเราเตรียม
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนตอนนี้ถอยก่อนอู้ยูผมว่าเราไปปล้นมานี่เราขาดทุนนะตอนแรกผมมีเงิน60,000ตอนนี้ผมเหลือ39,000
ขาดทุน ผมว่ามันต้องล้วงเงินนะตำรวจ
มันเสียกับค่าซื้อยาหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าตอนนี้เงินผมลดหวบไงผมยังสงสัยเลยว่าเงินผมมันหายไปไหน
หัวแย่เลยนะเอ้าใครครับใครเขียนอยู่ที่โบสามว่าคุณแม่
แย่มาก เนี่ยโอ้โหตั้งชื่อ
โอ้ย
UFO 3
โอ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้ครับ
คุณยูครับ ไหนครับไหนครับ UFO 3 สมัครเข้ามาใช่ไหมครับอู้รับของเด็กใหม่แล้วสมัครเข้ามาแล้ว
นี่ครับดูชื่อครับกำลังเข้าสู่ยูเบอร์ครับ เอ้า อู้ทำไม
นี่ครับ ID 65ครับ UFO 3
มันไม่รู้จักเลยใครนะไม่รู้จักเลยใคร
ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าเราต้องสร้างโปรเจกต์ใหม่นะสร้างแบบสร้างเล่นทีละ10 part แล้วค่อยลงนะเพราะว่าถ้าลง2 part แล้วมาเล่นต่อนี่เขาจำได้นะเขา
ผมว่ามันแย่แล้ว มีคนมาต่อชื่อเรา3
มาก่อกวนเรา
4 5
<laughs> ใช่ครับ
มีคนมาต่อชื่อเราเยอะมาก
ไปครับเหินครับเหินครับเหินครับอู
โอ้บินแล้วโอ้ โห้
ช็อตนี้ไปแล้วสวดมนต์ครับคุณยุสวดมนต์อะไรครับอู้ตามมา
โอ้ คุณยานี่ยืนนิ่งครับยืนนิ่ง โอ้อะไรครับจริงครับมาตามจริงครับ
ตามมา อู้ยังจะตามมาผมว่าหนักนะ
อย่าดีเดี๋ยวให้มันเดินถึงก่อนเราเป่ากันเราใกล้
ไปครับไปวัดครับตอนนี้ผมต้องการสวดมนต์ด่วนครับคุณยุรู้ไหมเพราะว่าเราไปปล้นแล้วเรามาสวดมนต์กันไหมเผื่อว่ามันจะได้ลบดาว
อู้ลงมาคุณแม็กเราต้องสู้นะคุณแม็กเราต้องสู้แล้วอย่างงี้
เราต้องสู้แล้วครับเราไม่มีทางเลือกแล้ว
สู้แล้วเราต้องสู้แล้ว
อู้มันขี่ไปไกลเกินแบบนี้มันตั้งหลักได้นะแบบนี้
สู้แล้วคุณแม็กครับคุณแม็กเตรียม มีสไนด์นะครับระวังครับหลบครับหลบ
มันมีสไนครับมันตั้งหลักได้แบบนี้เราสู้มันยาก
อู้เลือดผมล้นเลยคุณแม็ก
อู้แก๊งมันมาเต็มคันรถเลยครับเห็นไหมครับแต่มันขับ
ชิบหายเตรียมครับเตรียม
เข้าวัดไปครับแก๊งมัน
คุณแม็กต้องสูบยาแล้วคุณแม็กต้องสูบยาแล้วคุณแม็ก
ลุยเลยครับยุลุยเลยครับลุยเลยครับ
คุณแม็กต้องสูบยาแล้วคุณแม็ก
นี่ครับผมเก็บไปแล้วตัวหนึ่งครับ
เดี๋ยวผมรอให้คุณแม็กมาที่เดี๋ยวคุณแม็กหลบก่อนผมรอให้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
โอ้เลยครับรอครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับคุณยุเอาเลยครับเออนั่นแหละนั่นแหละยิงมัน
อู้เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยที
สูบยาครับสูบยาครับ
มงานมันในวัดเต็มเลยนะครับโอ้นี่ใครครับคุณยุนี่ใครครับเด็กใหม่ครับคุณยุจัดการหน่อยครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับจัดการครับ
จัดการหน่อย
โอ้โห
<laughs> มาทำไมเนี่ย
คุณแม็กเพิ่มเลือดเลยครับคุณแม็กสูบยาครับสูบยาครับคุณแม็กเพิ่มเลือดด่วนเลยตอนนี้
มึงมาทำไม สูบยาครับด่วนครับ
กินไป2 เม็ดนะเขาบอก
DRUGS นี่ครับยาอ้าวคุณสามารถกินทีได้ในนี้ปวดรอ5 วิอ้าวเรียบร้อยครับยา
โอ้ผมอุ้ยผมตัวผมหมุนติ้วๆอยู่
ผมเริ่มติดยางอมแงมแล้ว
คุณ เริ่มจะสูบโอ้เลือด
เรียบร้อย you are stoned นะฮะ
ใช่เห็นไหมเรา
เฮ้ยอุ้ยคุณยุมันวิ่งมาแล้วคุณยุทีมงาน
เตรียมครับเตรียมครับ
ยังไงครับคุณยุยังไงครับตอนนี้สูบยาครับสูบยาอ้าวยาผมหมดแล้วคุณยุ
เตรียมครับเตรียม AK ครับ โอ้ปาระเบิดขวดครับอู้แก๊งปาระเบิดขวดแล้วดิ
ยาผมหมดนะรู้ยัง อู้เรียบร้อยครับคุณยุเก็บหมดนะ
นี่ อย่าสู้เราได้ไงเรามีเลือด160
อู้คุณยุยาผมหมดทำไง
อู้ยังไงดิคุณแม็กคุณแม็กต้อง
<laughs> คุณยุขายให้ผมคุณยุขายให้ผมเร็ว
ขายไงครับดิไม่ได้ไม่ใช่คุณแม็ก
ขายได้คุณเป็นอาชีพคนขายยาแล้วครับต้องพิมพ์ยังไงขายยา
ยังไงครับตั้ง ยังไงเนี่ย
ขายยาหรือเปล่า
อะไรพิมพ์อะไรพิมพ์ขายยาจบอย่างนี้ใช่ไหมครับขายยา
โอ้ไม่ได้ครับคุณยุต้องพิมพ์ sell drug
นี่ครับนี่ง่าย
คุณยุพิมพ์อย่างนี้ครับแล้วก็13 20แล้วก็1จำนวน1 บาทเฮ้ยคุณยุมาแล้วมาแล้วครับมาอ๋ออาเบะมาครับ
เอาเบะในซับอ๋ออย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอา UFO 3 ครับคุณยุ
1 บาท
UFO 3
ยังไม่หมดเอาผมพิมพ์ได้แล้วคุณแม็กผมว่าผมพิมพ์ถูกไหมเนี่ย
นะครับนี่ครับพิมพ์อย่างนี้ครับ
เดี๋ยว ผมพิมพ์ใหม่ดูเอ้ยยังไม่หมดถามมาได้ไงดิ
sell drug UFO 3คุณยุไม่ใช่ทีมงานเรานะเพราะว่าเราฆ่ามันเลยนะฆ่ามันเลยครับคุณยุยิงมันเลยอู้มันมาอะไรมากราบตีนผมครับอู้อะไรมาถึงมากราบตีนครับคุณยุ
โอ้ เอามาทำไมครับ เอาผมพิมพ์แล้วนะทำไมถูกไหมเนี่ยคุณแม็กไม่คุณแม็กแล้วนะ
คุณยุ มันมาพิมพ์กราบตีนผมทำไมครับเนี่ย
ทำไมมันไม่ได้คุณแม็ก
นี่ไงคุณยุต้องพิมพ์อย่างนี้คุณยุลองเปลี่ยนเป็น6ดูครับเอาครับอย่างนี้ครับคุณยุน่าจะขายได้แค่6ตอนแรก ขายมากกว่านี้
ผมว่าขายได้แค่ 6ใช่ไหม
ใช่ลองดู
ได้แค่6 ครับ
ได้แล้วได้
โอ้ได้6เอาไปคุณแม่เอาไปครับ
เดี๋ยวครับ
ไปครับเอาไปครับพอยังครับ
ครับเอาครับอ้าวไม่มีแล้วกดใหม่ครับกดมาอีกรอบครับ
เดี๋ยวเป็นนึงครับผมเลือกเรียนดูก่อนโอ้ผมเลย28นะผมให้คุณล็อกหนึ่งให้คุณล็อกหนึ่งอ่ะอีกล็อกหนึ่ง
เอากดมาอีกกดมาอีก อีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่ง
มาคุณแม่แกเข้ามาแล้วยิงครับ
อู้แกเข้ามาครับอู้ตอนนี้มาได้ไงครับมาได้ไงมาได้ไงมาได้ไงไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลยนะ
มาทำไมฮะไม่รู้จักแก๊งอาเบะน้อยไปแล้ว
มาทำไมไม่รู้นะอู้ UFO 3ก็กับเขา
นี่
UFO 3พี่น้องเรา
พี่น้องเราอะไรไหนไม่รู้ ยูโร3พี่น้องเรา
อู้เหยียบอู้นักเลงครับนักเลง
ผมว่า ต้องมียูโร4แล้ว
คุณยุครับไปสวดมนต์ครับสวดมนต์เร็วครับสวดมนต์ตอนนี้เราคุมวัดแล้วนะแก๊งเรา
ผมว่า ต้องมียูโรเพิ่มมาเรื่อยๆทีละคนทีละคน
UFO 3ผมงงเลยมีคนตั้งชื่อแบบนี้เฮ้ยคุณยุมาด้วยความแรงครับคุณยุเอาดิครับคุณยุเอาดิครับเอาดิครับคุณยุเอาดิครับเอาดิครับ
ผมว่า ไม่ ผมว่าเขาอยากออกกล้องแล้วคุณแม็กยูโร3อยากออกกล้อง
UFO 3
เขาอยากออกกล้องแล้วผมว่า
เดี๋ยวผมสูบยาก่อนครับตอนนี้ยาได้ละ
อู้คุณแม็กได้EXP 15ครับทำไงครับ
อู้อย่างนี้คุณ level up แน่นอนผมบอกเลย
อัพไงครับ
ปั๊บอู้ผมได้ปืนนี้ครับผมได้ปืนแรงครับคุณยุ
อัพ โอ้ปืนที่หลวงพ่อให้เองดี
ใช่ครับปั๊บเลือดผมขึ้นมา100แล้วไปครับคุณยุไปครับเอ้า UFO 3อู้ใครมาเนี่ยอู้คุณยุ ผมนึกว่าคุณยุขึ้นมานะแต่ว่าใครไม่รู้เนี่ยครับ
ไหนครับ
UFO 3มันขึ้นครับ
พูดทำไมครับดิอู้พี่เหรอพี่
อู้ตายหาแล้ว
รถคันหนึ่งซ้อนได้ 4-5 คนนะคุณแม็กเหยียบหัวกันครับ
อัดครับอัดอัดอัด
อัดเดียว
อัดครับอัดโดดขึ้นมาครับโดดขึ้นมา
โดนขึ้นมาครับดีครับเร็วๆครับไปครับเร็วๆครับเร็วๆครับ
โดดขึ้นมา โดดขึ้นมาครับผมให้มันขับด้วยสงสัยมันอยากจะขับ
ขึ้นดีครับ ขึ้นครับอัดกัน
เอา
ไปแล้ว
อู้ไปแล้วไม่รอ
เอาชิบหาย
เห็นแก่ตัวมากครับ ผมดูจากมึงเห็นแก่ตัวเหรอฮะมึงเห็นแก่ตัวมากเหรอฮะมึงเห็นแก่ตัวมากเหรอ
โอ้ยิง ปืนลูกปูปืนลูกปูอย่าปืนลูกปู
มึงเห็นแก่ตัวมากใช่ไหมมึงเห็นแก่ตัวมากใช่ไหมสัตว์
เจอปืนลูกปูไปดาว เฮ้ยคุณแม็กระวังโอ้
เฮ้ยใครมาครับอู้ยุใครมาเอาเลยครับเล่นเลยครับคุณยุปิดกุญแจรถแล้วปิดกุญแจรถแล้วผมปิดกุญแจรถแล้วมันสตาร์ทอีกรอบแล้ว
ผมรับจริงมาแล้วจริงมาแล้วอย่าให้มันรอดครับ
โอ้โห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 อุ้ยมันโดดลงแล้วมันโดดลงแล้วย้ำเลยอย่างนี้ย้ำเลย
โอ้แก๊งเราลุมยิง เอาลุยครับลุยครับลุยครับ
ลุยเลยครับอ้าวตายครับมันยิงผมอย่างรวดเร็วนะรู้อย่าง
โอ้คุณแจ็คตายครับ
โอ้คุณยุโอ้แย่เลย
ผมต้องวางกลับบ้านนะเดี๋ยวผมวางกลับบ้านเลยกัน
เร็วครับกลับมา ยาเหลือเท่าไหร่ครับยาผมเหลืออยู่
ผมว่าอย่าผมเหลือน้อยเต็มทีนะ
กี่เม็ดเนี่ยเดี๋ยวต้องกดดู item ของฉันนะแล้วก็อะไร item แล้วก็สารเสพติด <laughs> ยาเหลือ8 เม็ด คุณยุกดตัว Y นะแล้วก็เลือก item ของฉันเลือกสารเสพติดเนี่ยนี่ครับยาเหลือ8 เม็ดกัญชานี่ 0
เดี๋ยว ผมดูแล้วเหลือน้อยมากครับเดี๋ยว
ยาผมมี8 เม็ดผมก็อุ่นใจแล้ว
ผมยัง22เมตรอยู่นะผมไม่ต้องไปเอาใหม่นะ
เดี๋ยว สารเสพติดครับยา8 เม็ด
เอาใหม่คุณแม็กไปเอาใหม่ครับ
ไปปั๊มยากันอีกรอบครับ
ไปครับลุยครับ เหลือน้อยเต็มทีแล้ว
มาครับคุณยุคันนี้ครับคุณยุเดี๋ยวครับ
กันไหนครับไปครับ คันไหนดีโอ้ยผมมาหายูโร3ได้ไงดิใครไม่รู้จัก
มานะ UFO 3 ก็มา
มันคือใครครับยูโร3มันคือใครครับ
ไม่รู้นะผมงงมาก
ผมว่าดิมันเริ่มเข้ามา
เอ้า
อยู่ในคลิป เริ่มมาอยู่ในคลิป
เพราะว่าเขาดูคลิปเยอะเกินไปนะ ถึงกับตั้งชื่อกากามีตามมา <laughs> ชื่อนี้ผมไม่คิดจะตั้งเลยนะแต่ผมเอามาเป็น
ชื่อเยอะแยะเลยต่างครับ
ไอ้นี่เฉย
ผมว่าผมคิดนะผมว่าเป็นไอ้ยากุซ่านะผมว่า
โอ้ไอ อะไร อันนั้นไอ้นั่นเหรอไอ้ที่แบบการ
ไอ้เขาเขียนเขาว่าพวกยูโออยู่ไหนก็ว่า
ไหนครับ
พวกยูโอ
พวก UFO อยู่ไหนพาสามเหรอมันบอก
โอ้ ยูโอ
พวก UFO อยู่ไหนทำพาสามเหรอ
ภาษา
กูมาพาสี่แล้ว
เขารู้แล้วผมว่าเขารู้
ไอ้อูมันแม่งไล่ล่ากู พาสามกูทำไม่ พาสามกูทำเสร็จไปแล้ว
คุณภาษีแล้วภาษีของแบงค์
พาสี่บอกมาหน่อยครับคุณยุพาสี่
รอแป๊บเดี๋ยว
พาสี่จ้าพาสี่จ้าเอ้ยเชี่ย
ภาษี ภาษี
พาสี่จ้า
ภาษี
พาสี่จ้า ตอนนี้มาถึง part สี่แล้วครับตอนนี้กำลังจะจบ part สี่แล้วด้วย
เฮ้ยแก๊งรีบแก๊งยากุซ่าด่าครับคุณแม็กรอครับ
อู้คุณยุ
เอาครับเอาครับ
อุ้ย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 รถระเบิดครับอู้แตกครับแตกครับแตกพุงครับรถระเบิด
โอ้โห เปิดฉาก
อุ้ยอู้
นี่ระเบิดแล้ว
ระเบิดครับระเบิดครับผมเห็นเลยเมื่อกี้อู้อู้คุณยุคุณยุความ
ไม่รู้อะไรเขาเนี่ยมันลอยได้ไงครับเนี่ย
อย่าความนะครับ
มันลอยได้ไงครับเนี่ย
ความนี้ได้วิ่งกลับ
ว่ารถมันวิ่งอันนี้อยู่
ไอ้นี่อะไรครับไอ้ UFO 3มันหัวเราะอย่างเดียวเลยครับคุณยุ
หัวเราะดีครับเขาถูกใจครับเขาถูกใจ
มันเป็นอะไร ถูกใจ เห็นกูขับรถ พุ่งลอยหน่อยถูกใจ
ถูกใจ
อู้
ไอ้ยูโอสามเนี่ยต่อไปก็มียูโอสี่นะผมอ่ะ
ไป โอ้ไปเลยฮะ
อู้สูบยาอู้ขอยาหน่อยอู้เดี๋ยว
ไปแล้วตอนนี้นะเรากำลังจะไปที่เอายานะรู้อย่างนี่ครับ
สูบขอยาหน่อย ไปเอายาแล้ว
เราไม่ต้อง GPS แล้วเราจำทางได้แล้ว <laughs> คุ้นทางแล้ว
เราจำได้แบบ
เนี่ยครับผมคุ้นทางแล้วคุ้นทางอย่างดีเลยนะทางเอายานี่เรียกได้ว่าใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่ง
ใช่ครับ โอ้นี่แก๊งอะไรครับนี่เจอแล้ว
อุ้ยอะไรครับนั่นอู้มาจากไหนไม่รู้นะครับอู้เขามาบุกฐานนี้คนเดียว ไม่
โอ้โหดมากครับ
มันก็โหดมากครับเมื่อกี้
ผมว่ามันต้องเตรียมยาไว้เยอะนะคุณแม็ก
อู้มันโหดอู้มันโหดเกินมาบุกคนเดียวผมเห็นแล้วแบบ
คุณแม็กไม่เอานะทางนี้ไม่เอานะคุณแม็ก
อู้มันต้องทางนี้ครับคุณยูอู้ผมเสียแล้วนี่เป็นไงเป็นไงครับอย่างกับ
โอ้โห ทำไมมันโอ้ ดีมากครับ
The Fast
โอ้ไม่ใช่เดี๋ยวฟาดนั่นเดี๋ยว
The Fast ครับลงมา อู้แบบโหดครับผมจะบอกให้นี่ครับโอเค part นี้เราก็จบเลยไหมครับจบเลย part นี้
จบเลยครับ
ก็เดี๋ยวเราทำการปั๊มยาแล้วมาเจอกัน part ที่5นะครับผม part นี้ปั๊มยาให้ได้คนละร้อยนิดหน่อย
ใช่ครับ ไม่คุณแม็กขายผมครับเหมือนเดิมครับ
โอเคครับโอเค part นี้ก็เดี๋ยวเราปั๊มยากันนะครับแล้วก็ไปเล่นกันที่ part ที่5โอเคท่านผู้ชมทุกท่านก็ลากันไปก่อนนะตอนนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็
ใช่ครับ
Subscribe Channel TARO Studio ด้วยตอนนี้ Channel เรากำลังจะโดนปลดแบนนะรู้ไหมตอนนี้ลงคลิปได้แค่15นาทีมันก็เลยต้องตัดแบบนี้นะท่านผู้ชม
เอายาอยู่ตรงไหนครับยาอยู่ไหนครับคุณแม็ก
ตรงนี้ครั